สวัสดีชาวราศีเมถุน แล้วก็ที่ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีเมถุนค่ะ สิ้นเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่ 27 ถึง 31 กรกฎาคม 2568 เป็นช่วงที่จะเกิดปรากฏการณ์ เกี่ยวกับตัวท่านเยอะแยะไปหมดเลย เพราะ ทั้งดาวประจำตัวของท่านคือดาวพุธแล้วก็ดาวอีก3ดวงซึ่ง ทั้ง4ดวงที่อยู่ราศีของท่านนี้ เป็นดาวดีทั้งหมด เป็นดาวที่ไม่ขัดเป็นดาวที่ไม่แย่งซีนกัน เป็นดาวรอมชอมกันเธอทำสิโอเค อ่ะต่อไปนี้ทีฉันนะฉันทำนะ มันไม่แย่งซีนพอไม่แย่งซีนแล้วท่านจะจัดการบริหารชีวิตได้ดีขึ้น ถึงแม้ ทบทวนนิดนึง ถึงแม้ไอ้ดาวมฤตยูซึ่งเข้าสู่ราศีพฤษภกำลังจะมาเคลียร์มาล้างบางสิ่งในชีวิตท่านก็แล้วแต่ นะคะแต่ดาวดี ดาวจรที่ปัจจุบันเนี้ยไอ้ดาวการเปลี่ยนแปลงอ่ะ คือดาวราหูเนี่ย ท่านเข้าสู่เรือนภพแห่งความสำเร็จของท่าน แต่อย่าลืม ท่านเป็นชาวราศีเมถุนจริงหรือเปล่า ท่านเกิดวันอะไร มันจะตัดทอนกันตรงนั้นออกไป เพราะอันเนี้ย สิ่งที่พูดอ่ะมันคือภาพรวมในดาวจรปกติเท่านั้นไม่ได้ทำนายดวงใครนะคะ เมื่อดาวราหูไอ้ตัวการเปลี่ยนแปลงอ่ะกำลังเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในชีวิตท่านอยู่ แล้วดาวประจำตัวแล้วดาวสุภเคราะห์ดาวดีๆทั้งนั้นเลยเข้ามาอยู่รวมกันโดยเฉพาะสิ้นเดือนกรกฎาคม 27 จนถึง 31 กรกฎาคม เป็นช่วงที่ท่าน ตัดสินใจได้ ลงมือได้ พิจารณาชีวิตได้ เรื่องอะไร บางคนการเปลี่ยนแปลง บางคนเรื่องบ้าน บางคนเป็นเรื่องครอบครัวบางคนเป็นเรื่องของญาติผู้ใหญ่ไม่ว่าพ่อหรือแม่ญาติฝ่ายหญิงฝ่ายป้าบางคนไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ก็เป็นลุงป้าน้าอาไปตายายไปปู่ย่าไป บางคนเป็นเรื่องคู่ คำว่าคู่ไม่ใช่ผัวเมียอย่างเดียวนะคะ คู่ค้าทางธุรกิจด้วย สำหรับใครที่จะเซ็นสัญญาจัดการบริหารหรือแม้แต่ใครที่กำลังจะคิดในเรื่องของงานบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นช่วงที่พีคมันจะมีตัว สมมุติท่านดวงดีสมมุติท่านดวงดี ดาวจะมา spark ให้ท่านเกิดคิดพิจารณานำชีวิตไปสู่ความสำเร็จเพราะว่ามฤตยูซึ่งเป็นดาวการเปลี่ยนแปลงกำลังล้างท่านอยู่บางคนมันล้างดี ล้างชั่วไปสู่ดีบางคนล้างดีไปสู่ชั่ว ถ้าคนดวงดีจะต้องล้างชั่วแล้วไปดีหรือส่งเสริมดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้น แต่สำหรับใครดวงซวย ดาวมันล้างดี หรือล้างไม่ดี ทั้งดีและไม่ดีออกไป มันกำลังจะนำทางให้ท่านดิ่ง เพราะดาวราหูเข้าตรงเนี้ย1 ปีครึ่งมาแล้ว2 เดือน ยังเหลืออีก1 ปีกับ4 เดือน เป็น16 เดือน ทั้งหมด18เนาะ18ไปแล้ว2ก็จะเหลือ16 เดือน แต่จุดสำคัญตรงเนี้ยที่มันเข้าในช่วงสิ้นเดือนกรกฎาคมอะค่ะ มันจะมีปรากฏการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับท่าน ขึ้นอยู่กับ ดวงท่านแล้วล่ะ มันจะพาไปขึ้น หรือมันจะพาดิ่งหัวลง การตัดสินใจของคนเราบางทีอะตัดสินใจผิด แต่ดาวมันพาไปถูกนะคะ บางคนคิดว่าตัวเองตัดสินใจถูก แต่ดาวคือดวงอะ มันจะต้องพาเราลงนะคะ อันนี้คือปรากฏการณ์ความจริงนะคะ บางคนเลือกผิดคิดผิดทำผิดหลงผิด แต่บางคนเลือกผิดคิดผิดทำผิดหลงผิด เอาเป็นดีซะงั้น นี่ไงคะชีวิตคนเรามันไม่แน่นอน เห็นบอกเขาว่าเอ้ยไม่ดีอย่างนั้นชั่วอย่างนี้เอ้ยทำไมชีวิตเขาได้ดีอะ พื้นดวงเขาอะ อาจจะต้องชั่วก่อนแล้วได้ดีก็ได้ คนที่ดีๆที่ท่านเห็นน่ะโอ้โห คือชีวิตน่ะหลังจากที่เข้าสู่คือเป็นคนที่ศึกษาชีวิตมาตั้งแต่เด็ก แล้วพอมาเป็นนักโหราศาสตร์ได้เห็นดวงผู้คนมามากมายแล้วดวงก็คือชีวิต ดวงใครดวงมันอย่าเพียรพยายามเอาดวงตัวเองอะไปให้คนอื่นดูมากมาย นะคะเพราะว่า คนหนึ่งดูก็ได้อีกแบบหนึ่งถ้าเราเกิดพิจารณาไม่แยบคาย ถ้าเป็นปัญหาเดียวก็ไปกล่าวโทษเขาว่าเป็นเพราะหมอดูนั่นแหละเป็นเพราะเธอนั่นแหละโน่นนี่นั่นอีก ดังนั้น 27 28 29 30 31 กรกฎาคม 2568 เนี่ยค่ะ ปรากฏการณ์ที่จะส่งต้องดูด้วย ว่าพื้นดวงของท่านจะพา ดวงจะพาไปดีหรือไปเสียแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนที่บอกท่านเกิดวันอะไร ท่านเกิดวันอะไรคนเกิดวันอาทิตย์โอแบบ ความดีความงาม โชคสิริมงคล ตัดสินใจอะไรอยู่ถ้าคนดวงดีคุณได้สิทธินั้น ถ้า ถูกต้องนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ คนเกิดวันจันทร์ คนดวงดี บุญอำนาจวาสนายศศักดิ์จะบังเกิด นะคะ ดาวกำลังจะนำทางไปท่านในการสร้างเสริมภารกิจหน้าที่การงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านคาดหวัง คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารวิถีชีวิตกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ความเจริญเติบโตที่คาดหวังความมั่นคงมั่งคั่งที่ต้องการ จะเห็นสัญญาณ คนเกิดวันพุธกลางวัน คนดวงดีนะคนดวงดีนะ ต้องใช้คำว่าคนดวงดีพื้นดวงของท่านดีกำลังจะดี ความสำเร็จ การเงินการทอง ความสุข โชคลาภลาภลอย เหล่านี้ค่ะ จะมาสายตลาดหวยสายตลาดหุ้น พุ่ง สายวิชาการล่ะ ทำงานอะไร ก็สำเร็จ สายออฟฟิศทั่วไปล่ะ จากพนักงาน เป็นผู้จัดการ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสาขาหนึ่งเปิด2สาขาไหม นะคะ มันก็พูดยาก ส่วนบางท่านมีคอมเมนต์ก็ดูให้คนเกษียณอายุหน่อยครับอาจารย์อย่างเงี้ยค่ะ คนเกษียณอายุแล้วบางท่านทำอะไร บางคนก็อยู่เฉยๆบางคนก็ลงทุน ก็แยกย่อยออกไปไม่ได้อีก ถ้าบอกว่าคนเกษียณล่ะ ก็เรียกว่า คนดวงดีไง มันมีสองมันมีดีกับไม่ดีไงค่ะหรือคนกลางๆ คนดวงดีชีวิตก็จะมีหนทางจะขยับขยายบางสิ่งบางอย่างหรือถ้าเกษียณแล้วเบื่อแล้วเบื่อในการอยู่เฉยๆแล้วอาจจะทำงานบางสิ่งบางอย่างหรือเห็นลู่ทางในการสร้างเงินสร้างทองก็อาจจะเป็นไปได้ หรือถ้าบอกว่าเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ล่ะก็อาจจะสุขภาพดีขึ้น คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดีเนี่ยค่ะ คือวิถีชีวิตของท่านกำลังเบ่งบานคนดวงดีนะคะ วิถีชีวิตของท่านดาวมันกำลังบังคับให้ท่านเบ่งบาน นะคะ คำว่าเบ่งบานก็คือ บางคนเบ่งบานเรื่องการเงิน บางคนเบ่งบานเรื่องการงาน บางคนเบ่งบานเรื่องครอบครัวได้ลูกได้หลานเพิ่มเติม บางคนเบ่งบานเรื่องอะไรล่ะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของท่าน คนดวงดีชีวิตกำลังเบ่งบาน เอาอย่างนั้นนะคะมันเจาะลงลึกไม่ได้ว่าเบ่งบานเรื่องอะไร หรือได้รับคำชื่นชมยกยอปอปั้นมันก็เบ่งบานไงคะ มันเกิดอาการโฟลว์ โฟลว์ก็คือ มันลอยตัวเบาสบาย คนเกิดวันพฤหัสบดี เอาพฤหัสบดีไปละคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ คนดวงดีคนดวงดีนะคะ ได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทองเพิ่มไหมบางคนสุขภาพดีขึ้นบางคนดวงดีนะคะคนดวงดีนะ ได้เงินได้ทองได้ทรัพย์ได้สินขึ้นไหม แต่บางคนไปกู้หนี้ยืมสินแล้วผ่าน แบงก์อนุมัติอย่างเงี้ยค่ะใครที่รอข่าวดีเรื่องหนี้เรื่องสินอยู่ก็แบงก์จะอนุมัติไฟแนนซ์ก็จะอนุมัติใครจะสมัครสินเชื่ออะไรก็แล้วแต่ในเดือนกรกฎาคมยื่นเอกสารได้เลยแต่คำตอบมันอยู่ปลายเดือน นะคะ ใครจะยื่นกู้อะไรสำหรับคนเกิดวันศุกร์คุณมีเกณฑ์ผ่าน นะคะคุณจะได้เป็นหนี้สมใจ คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เนี่ยค่ะ ถามว่าด้านดีมันมีไหม คือ มันจะออกไปทางลบมากกว่า นะคะ ออกไปทางลบก็คือมันจะมีปัญหาและอุปสรรค แต่ถ้าท่านแก้ได้ ถ้าท่านขบคิดปัญหาแตก ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองอีกขั้น อย่างนี้ค่ะ ท่านเป็นนักคิดวิเคราะห์อยู่แล้ว ถ้ามีเหตุการณ์คนสัตว์สิ่งของอะไรเข้ามาในช่วงปลายเดือนให้ท่านได้ขบคิดพิจารณาบางสิ่งบางอย่าง ขบคิดให้แตก แล้วชีวิตก็จะ อาจจะดีขึ้น นำทางท่านไปสู่ความเจริญ อย่างนี้ค่ะ ปัญหา ถ้าตีเป็นปัญญาได้ คนคนนั้นสุดยอดทางธรรมค่ะ คำว่าทางธรรมไม่ใช่สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งหลังขดหลังแข็งเดินจงกรมเป็นจุด เป็นวันสองวันได้ไม่ใช่นะคะ คำว่าเก่งทางธรรมก็คือปัญญา เห็นอะไรแล้วเฉย เห็นคนได้ดีเราก็มีความสุข หรือถ้าเราทำใจมีความสุขกับเขาไม่ได้เราเฉยๆ คือเราไม่คิดลบ อย่างเงี้ยชนะทางธรรมแล้วค่ะ คะแนนทางธรรมเพิ่มละ เห็นใครทำอะไรน่าเกลียดเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา นะคะ เรามีหน้าที่ดูแลตนเอง อย่างนี้เป็นต้นชนะทางธรรมแล้วค่ะ แล้วก็จะสะสม ทางธรรมไปเรื่อยๆ ก็ไม่รู้กี่ชาติกี่ภพ คนเกิดวันพุธราหู ความมั่นคงเจริญเติบโตบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น หรือบางคนที่ตกงานอยู่อาจจะได้งานทำ หรือบางคนจะทำงาน2งาน3งาน4ก็มีโอกาสจะขยาย ขึ้นอยู่กับพื้นดวงแล้วล่ะค่ะ ที่พูดมาก็ล้วนเป็นคนดวงดี มีไหมคนดวงไม่ดี มีค่ะ มี นะคะ แต่ ในเมื่อดาวบอกว่าชีวิตของท่านช่วงปลายเดือนกรกฎาคมเป็นช่วงที่จะต้องตัดสินใจพิจารณาใช้หัวสมองขบคิด ก็ขอให้ท่านตีโจทย์ โดยส่วนตัวของท่านแตก แล้วส่งเสริมท่านไปในทางบวก หัวดิ่งขึ้นนะคะ